มาพี่น้องมาตำปลาแซ่บๆกินนำกันค่ะ เริ่มต้นด้วย เอาพริกแห้งใส่ลงไปเนาะค่ะ น้ำตาล เกลือ แล้วก็ผงนัว กระเทียมค่ะ โขลกให้แตก โขลกพริกกระเทียมให้แตกค่ะ เอาปูนาดองใส่ลงไป ใส่ไปจักสองโตค่ะ ปูนานี่บ่คือปูนาแล้งเนาะค่ะบ่มีมัน ถ้าหน้าแล้งจะมีมันเหลืองๆ กินนี่แซ่บคัก หลังจากนั้นก็เอามะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปทัพพีครึ่ง ตามด้วยน้ำปลาครึ่งทัพพี อันนี้เป็นสูตรสำหรับครกหนึ่ง แซ่บตลอดค่ะ ตำแบบบ่ต้องซิมก็ได้ ตามด้วยมะนาวหนึ่งลูกค่ะ บีบใส่ลงไป เอาเปลือกใส่นำเนาะพี่น้อง เวลาตำจะได้หอมๆ เหยาะใส่กันค่ะ ตำให้ปูแล้วก็มะเขือเทศแตก ตามด้วยเส้นบักหุ่งค่ะ หน่อไม้ต้ม แล้วก็ผักใบเลื่อยค่ะ หรือว่าผักชีฝรั่ง ตำเหยาะใส่กันพี่น้อง ส้มตำนี่บ่ตำดนเนาะค่ะ บ่เหยาะดน เดี๋ยวเส้นบักหุ่งสิบ่กรอบ ตามด้วยหอยแครงสะตอแล้วก็ผักพายลวกค่ะ โคเล่โคเล่ใส่กันพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ ตำป่า ทั้งแซ่บทั้งนัว มาเด้อผู้ใดคิดอยากกินนำ เดี๋ยวสิหาว่าบ่เอิ้น ท้ายคลิป เบิ่งแล้วถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ให้ช่อง Phaka พาแซ่บได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ